อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลแคม วันนี้นะครับผมแป๊ะอู่ลุงหนวดครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ หนึ่งพันสามสิบเจ็ด แรงม้าของที่อู่ครับ คันนี้ ครับผม จอดนิ่งๆ เงียบๆ เหมือนไม่มีอะไร เวลาที่ดีที่สุดตอนนี้ครับ เก้าจุดเจ็ดสี่ นะครับ เวลาก็ต้องใหม่ นี่ครับ รอบๆคัน เดี๋ยวดู อันนี้ภายในรถแข่งครับ ยืนยันว่าภายในเดิมเดิมเดิมๆครับ มีเกวัตไม่ได้รื้ออะไร มีที่จะรื้อออกจริงๆ ก็มีแค่แผงประตูอย่างเดียวนะครับ ที่ออกไป
ค่ะก็หลายคนก็อาจจะ
เดี๋ยวเราดูห้องเครื่องครับ
เปิดคนเดียวได้เหรอ
เออเปิดคนเดียวไม่ได้อีก ครับ นี่นี่พี่อ้วนครับ พี่อ้วนบอกว่าเปิดคนเดียวไม่ได้ครับ ก็เอาไว้เดี๋ยวคราวหน้า เดี๋ยวให้ดูครับ เดี๋ยวผมแนะนำอีกคันนะครับ รถบางมิน คันนี้ รอเสร็จครับ อีกสักครู่นะฮะ เดี๋ยวผลงานจะต้องติดตามกันต่อไป ส่วนคันนี้ครับ สีเขียวที่เห็นนี่คล้ายโลกมินครับ เป็นรถของเสียแดะ ร้าน เอ็ม แอนด์ เอ็ม Internet ครับ สำหรับคันนี้เดี๋ยวเย็นนี้มีผลงานครับ พรุ่งนี้ เราจะไปแข่งที่สระแก้วนะครับ รถคันนี้ ส่วนจะได้อันดับที่เท่าไหร่มา เดี๋ยวผมจะรายงานให้ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ